ค่อยๆนะ เวลาเราเพาะเมล็ดเนี่ย เราก็จะแบบเหมือนการทำสมาธิไปในตัวค่อยๆ พิจารณา มีความปราณีตในการทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยู่กับ Prom Garden Family นะคะ วันนี้อยู่กับพ่อทิศนะคะ แล้วก็น้องพร้อมมาเองเลยนะคะ
โอเค วันนี้เราจะมาเพาะในส่วนของผัก
สวิตชาร์
สวิสชาร์ด
จับถุงเมล็ดดูใหญ่มากเลยนะคะ
จะเป็นผักที่แบบสีสวยมาก ก้านมีหลายสีมาก
นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูในรูปนะคะ คือก้านสวยมากเลยนะคะ
ใช่ วัสดุอุปกรณ์เราก็จะเพาะเมล็ดลงในถาดหลุมเลยนะครับนี่ถาดหลุมลักษณะนี้
ค่ะ เป็นถาดหลุมเหมือนที่เราเพาะเคลเลยนะคะทุกคน
ใช่ แล้วก็วัสดุเพาะของเราเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นพีทมอส แต่ว่ามันมีราคาแพงไง
ค่ะ
วัสดุในการเพาะที่เราสามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้อย่างดีทีเดียวก็คือในส่วนของ มูลไส้เดือนนะครับนี
หุ่นไส้ เดือนนะคะ อันนี้เป็นขอ่งเราเลยนะคะซื้อกันได้นะคะ
เรา ก็ผลิตเอง
ซื้อกันได้นะคะทุกคนอยู่ในเพจเลย
<laughs> ขยันโฆษณามากเด็กคนนี้ <laughs> สามารถใช้มูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ ในการเพาะ เมล็ดหรือเพาะกล้าเล็กๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยมี มูลไส้เดือนไม่เยอะ แล้วก็มีในส่วนของวัสดุปลูกอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาเอามาผสมได้ เช่นในส่วนของขุยมะพร้าว หรือพวกแบบขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในส่วนของขุยมะพร้าวหรือขี้เถ้าเนี่ยเราต้องมาร่อนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ร่อนเอา ที่เขาเป็นผงเล็กๆ เอามาใช้ในการเพาะ เมล็ดหรือว่าต้นกล้าเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเอา อะไร มูลไส้เดือน
ค่ะ
ใส่ลงไปในนี่เลย ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราเดี๋ยวคุณพ่อใส่ให้ดีกว่า
<laughs>
ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วรดน้ำ เพื่อที่ให้ในส่วนของมูลไส้เดือนเนี่ยมีความชุ่มชื้น แต่ถ้าเราใส่จนเต็มเลยแล้วเราเอาน้ำรดเนี่ยบางทีข้างใต้เนี่ยมันอาจจะยัง ไม่ชื้นพอใส่เลย
หนูอาจจะใส่ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามือหนูเป็นแผลอยู่นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณพ่อทำได้
ก็หนูอยากทำบ้าง
<laughs> ใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนเสร็จแล้วก็รดน้ำไปเลยให้ชุ่มชื้น
<laughs> น้ำมันเบามากเลยอะค่ะ
ไหนดูสิคะ เราก็ปั๊มเลยปั๊มอย่างนี้
<laughs> คือแบบ
อ่ะ
โอ้ เอ้ย ลึกไม่ขึ้นเหรอ
เฮ้ยมาไกลๆหน่อย <laughs> โหอัดลงไปซะ
ว้า
ใส่ต่อใส่ต่อให้เต็ม
คือตอนนี้มือคุณพ่อเลอะมากเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างได้ค่ะ
รั่วใส่กระโปรงเต็มเลย
<laughs> ทำเกษตรก็ต้องเลอะบ้างนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ มาบู <laughs>
รดให้ทั่วให้แบบว่าชื้นๆแกะเลย
นะคะหนูก็รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ
วิธีการปลูกเราก็คือเราจะ
จิ้มปัง
จิ้มตรงกลางนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เมล็ดลงไปหลุมละ1เม็ด
หอม
พอแล้ว
<laughs> จิ้มก่อนนะคะ เปาะ
มาโลนี้ เฮ้ยจิ้มตรงกลางหน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวต้นมันไม่ตรงกลาง เดี๋ยวต้นมันขึ้นมามันก็จะ
ไส้เดือน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยเขาอยู่นะ
น้องหรือเปล่าคะ อ๋อน้องจริงๆด้วย
จิ้มไม่ตรงกลางเลย เดี๋ยวต้นเขาขึ้นมาเบี้ยวๆลูก ไม่ต้องรีบค่ะ เราค่อยๆนะ เวลาเราเพาะเมล็ดเนี่ย เราก็จะแบบเหมือนการทำสมาธิไปในตัวค่อยๆ พิจารณา มีความปราณีตในการทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ
เสร็จแล้วนะคะน้องหอม
โอเค
อาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆมันมีนะคะ
มีเมล็ดอยู่ข้างในแล้วเตรียมที่เขาจะโตขึ้นมานะ อันนี้จะเป็นถาดที่เราทำไว้ก่อนหน้าแล้ว เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลย
มันเป็นสีชมพูอะค่ะมันไม่เป็นสีแดงแบบในรูปอะค่ะ
ใช่จะเห็นว่าบางก้านเขาก็จะเป็นสีแดงๆ ส้มๆ ชมพูชมพู บางก้านเขาจะเป็นสีเขียวซึ่ง
อันนี้เป็นสีแดงนะคะอันนี้สีชมพู
สวิตชาร์จเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือก้านเขาจะมีหลายๆสี
ใช่ค่ะมันจะเป็นเหมือนในรูปเลยเรืองแสงอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเอาไว้จะอัปเดตต่อในวิธีการ ขั้นต่อไปนะคะ คืออันเนี้ยเวลาเขาโต ประมาณ ขึ้นมาประมาณสัก7วันเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงในส่วนของแปลงปลูกหรือว่าในกระถางได้ด้วยนะฮะวันนี้เรียบร้อยค่ะวันนี้เท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์
จะไปยากกันจับใจ
ไม่ได้ยินเลยเอาใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow กด subscribe ให้ทุกคนที่ชอบทานนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย